มาค่ะพี่น้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับคลิปนี้ฟังดีๆนะคะอาจมีโชคนะคะเป็นอย่างคือว่าจังสัน สำหรับคลิปที่แอดมินสินำเสนอต่อไปนี้ค่ะพี่น้องเป็นคลิปตั้งแต่มื้อวาน แต่ว่าก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับนำที่บ่ได้มีการเอามานำเสนอคันเอามานำเสนอนี่หลายคนก็คือสิพากันได้โชคได้ลาภไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับนำเพราะว่ามื้อวานนี้วันจันทร์ค่ะพี่น้องซึ่งก็มีทางลาวเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็พากันไปเที่ยวทางลาวแล้วนี่ล่ะแอดมินเพิ่งเห็นคลิปของพ่อกานต์ชัยมื้อนี้ค่ะพี่น้องแต่คลิปนี้เป็นคลิปที่ถ่ายตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนี่ยแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเชื่อว่า หลายๆคนก็ นี่ล่ะนะคะได้เบิดค่ะพี่น้องขอเพียงแค่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ล่ะกะปังๆมันๆค่ะพี่น้อง นะคะสำหรับคลิปนี้บอกเลยนะคะว่าฟังดีๆนะคะฟังดีๆให้เบิ่งปากอุ๋งอิ๋งดีๆค่ะพี่น้องตอนแรกว่าแม่นสิบ่บอกแต่ก็เหมือนกับบอก เนาะพี่น้องเนาะนะคะพ่อกานต์ชัยนี่แบบจับกล้องนิ่งๆเลยค่ะพี่น้องจับปากอุ๋งอิ๋งโดยเฉพาะว่าอุ๋งอิ๋งน้องพูดตัวเลขอะไร เนาะพี่น้องเนาะเป็นการแบบกระซิบบอกค่ะพี่น้องเป็นการกระซิบบอกเป็นการแบบ ใบแบบ ใบแบบบ่เว้าออกมานะคะแต่เป็นการเว้าแบบเอาให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนไปเบิ่ง นะคะไปเบิ่งแล้วก็ลองพิจารณากันเอาวันเถาะนะคะว่าอ่า ฟังฟังเป็นตัวเลขใดเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
จะไปไหนนะ ไปต่างประเทศ ประเทศไหนอ่ะ นึกนึกว่าจะไปสปป เออ จะไปสปปแล้ว มือแรกนี่แหละ เนี่ยก็
ฮะ
จะไปสปปเนี่ย
มันเฮ็ดปากเฮ็ดปากได้ก็
บอกเองเลย อ่ะพี่น้องครับ
ตามนั้น
เนี่ยก็ เออเออ
นั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆสำหรับพ่อกานต์ชัยค่ะพี่น้อง นะคะคำบอกของเล่านี่คือแบบเฮ็ดให้อุ๋งอิ๋ง หลุดพูดตัวเลขออกมาบ่อยครั้งแล้วเด้รวมถึงครั้งนี้ด้วยค่ะพี่น้องพ่อกานต์ชัยเราก็คือแบบบ่ได้บอกอย่างไรเลยเด้ นะคะนี่แหละอุ๋งอิ๋งจุดดีๆตรงก็ได้มีการลากกระเป๋าค่ะพี่น้องนะคะก็เป็นการ สำรวจตรวจตาตรวจหนางานของบอสหน่อยนี่แหละ นะคะก็ย่างตรวจงานก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะแล้ว เจ บี นะคะแล้ว พ่อกานต์ชัยจังสิกะ จับโทรศัพท์ยางทายตามอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งกะนี่แหละได้มีการลากกระเป๋า นะคะพ่อกานต์ชัยรอทำจังสี่ค่ะพี่น้องเมื่อเจ้าลองพิจารณาคำบอกของพ่อกานต์ชัยเบิง เล่านี่แบบเว้าจนให้อุ๋งอิ๋งหลุดพูดตัวเลขออกมาจนได้ เนาะพี่น้องเนาะนี่เราบอกว่าสิไปเที่ยวต่างประเทศบ่นะคะสิไปเที่ยวประเทศใดล่ะอุ๋งอิ๋งว่าประเทศอ่าประเทศบ้านแพงบ่อุ๋งอิ๋งว่า นะคะอุ๋งอิ๋งว่าประเทศประเทศบ้านแพงนะคะแล้วบัดที่นี่ พ่อกานต์ชัยว่า สปปบพันนั่นพี่น้องสปปบซึ่งมื้อวานนี้ก็มีทางสปปนะก็คือสิแบบ รอถามอีหล่าอุ๋งอิ๋งจังซี่แหมแล้วอยู่ๆน้องก็แบบจะลากกระเป๋าแล้วก็ว่าสิไปเที่ยวต่างประเทศจังซี่แหมพ่อกานต์ชัยก็เลยว่า ประเทศสปปบ แล้วอุ๋งอิ๋งน้องหันหน้ามาค่ะพี่น้องน้องเว้าตัวเลขนะคะเว้าตัวเลขอุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้ล่ะ นะคะเป็นจั่งใดมุเจ้าว่านะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็คือสิ เห็นชัดเจนอยู่ตัวเนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิ๋งบอกว่าจั่งใดเทื่อว่าหลายๆคนก็คือสิ สิว่าจั่งใดล่ะเห็นคือกันหมดซุคนล่ะค่ะพี่น้องตัวเลขเดียวกัน เห็นเป็นตัวใด อุ๋งอิ๋งน้องบอกว่าหกเจ็ดแม่นบ่คะพี่น้องหลายคนได้ยินคือกันบ่ หกเจ็ดนะคะแล้ว นี่แหละบัดทีนี้นะคะเป็นหยังแอดมินจังบอกว่าคันเอามานำเสนอในมื้อวาน หลายๆคนก็คือสิพากันได้โชคไปตามๆกัน เพราะว่าสำหรับในมื้อวานนี้ผลรางวัลที่ออกค่ะพี่น้องจากแอดมินได้เบิ่งนี่ ออกเก้าห้ากับเก้าเจ็ดแล้วนี่ล่ะเก้าเจ็ดนี่แหละค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งบอกว่าหกเจ็ด หลายๆคนบอกว่าเลขหกกับเลขเก้านี่คือตัวเดียวกันคันซื้อหกหยังต้องซื้อเก้านั้นนำจังซี่แหมเนาะพี่น้องเนาะโอ้เมื่อวานนี้ก็บอกกันมามีหลายคนได้ได้หลายอยู่ค่ะพี่น้อง นะคะคันคนที่ได้เบิ่งคลิปพ่อกานต์ชัยได้ก็คือสิพากันได้หลายอยู่ แอดมินก็เสียดายอยู่ค่ะพี่น้องที่บ่ได้มีการเอามานำเสนอเร็วกว่านั้นนะคะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง ยังมีอีกนะคะยังมีอีกก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางได้ นะคะมื้ออื่นนี่วันพุธค่ะพี่น้องอาจสิมาอีกก็เป็นไปได้ หรือว่ามื้อนี้ทางต่างประเทศทางใดจังซี่แหม เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนสนใจก็ สามารถหาซื้อกันได้วันเถาะแล้วแต่สิพิจารณาอุ๋งอิ๋งเว้าอย่างชัดเจนค่ะพี่น้องหกเจ็ดหกเจ็ดแล้วบ่แม่นเพียงแค่เว้าเทื่อเดียวเด้พูดย้ำบ่อยมากๆแบบหันหน้ามาดูแฮงค่ะพี่น้องพ่อกานต์ชัยก็ว่าอิหยังนะอิหยังนะจังซี่แหมแบบรอให้อุ๋งอิ๋ง แบบเว้าให้มันชัดเจนนะคะโอ้กะ สุดยอดวันเถาะนะคะสุดยอดคำเว้าของพ่อกานต์ชัยอีหลีค่ะพี่น้อง เล่าแบบเว้าจนให้อุ๋งอิ๋งแบบหลุดพูดตัวเลขออกมาเนาะพี่น้องเนาะเอากะนั่นน่ะปังๆมันๆกันสุผู้สุคนสำหรับ หกเจ็ดเจ็ดหกแล้วคันซื้อหกต้องซื้อเก้านำค่ะพี่น้อง แล้วต้องซื้อเก้านำเนาะพี่น้องเนาะปังๆมันๆกันสุผู้สุคนนี่ล่ะสำหรับคนที่ ได้เข้ามาเบิ่งในคลิปคลิปนี้ เนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็มองว่า เป็นแนวทางได้ดีเลยวันเถาะนะคะพ่อกานต์ชัยบอกอย่างชัดเจนเลยค่ะพี่น้องว่านี่ล่ะ ลักษณะแบบนี้แหละค่ะพี่น้องแบบอุ๋งอิ๋งพูดลักษณะแบบนี้แหละ เป็นตาออกแฮงนะคะแล้วก็ออกจริงๆในมื้อวานแล้วก็บ่แน่อาจสิมาอีกก็เป็นไปได้ เนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานั่นล่ะค่ะพี่น้องมาเว้าถึงเรื่องมื้อวานจักหน่อยนะคะเป็นจั่งใดนะคะสำหรับการไลฟ์สดนะคะการไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะพี่น้องเนาะเรียกได้ว่าคุ้มค่าบัตรแฮงค่ะพี่น้อง บัตรราคาหนึ่งสามเก้าแต่เราได้เห็นความม่วนความซื่นรวมถึงมีการเซอร์ไพรส์นะคะกับการ ประกาศนะคะนางเอกประจำทีมงานลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ได้ทราบอย่างชัดเจนแล้วก็คือทางด้านพี่น้ำหวานสุปรียาค่ะพี่น้อง หลายคนบอกว่ายิ้มหวานสมกับชื่ออีหลีนะคะถือได้ว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะถือได้ว่าสุดยอดแอดมินก็ว่าอยู่ค่ะพี่น้องว่า อยู่ๆศิลปินคนนี้เข้ามาบอกว่าจะเข้ามาเสริมทัพนี่มันแม่นอยู่บ่จังซี่แหมปกติแล้วที่เฮาได้เห็นบอสโจรับเข้ามานี่ ส่วนมากแล้วจะเป็นแบบรุ่นรุ่นน้องรุ่นอายุน้อยสิบสามปีจังซี่แหมนะคะก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วอยู่ๆมีศิลปินคนนี้คนเดียวที่โผล่เข้ามาแล้วก็เป็นสิว่าจังได๋ล่ะ สามารถเป็นตำแหน่งใหญ่ๆได้เลยจังซี่แหมนะคะแต่สำหรับพี่น้ำหวานคือแบบทำตัวปกติมากๆรวมถึงทีมผู้บริหารก็คือแบบเฮ็ดตัวปกติก็คือแบบเฮ็ดคือจั่งบ่มีหยังเกิดขึ้นก็คือคันได้มาเป็นศิลปินเสริมทัพก็คือเสริมทัพจังซี่แหมแล้วก็ไม่คิดว่าจะมาเซอร์ไพรส์ว่าเป็นนางเอกประจำทีมงานเรียกได้ว่าศิลปินทุกคนในวงค่ะพี่น้องถึงกับอึ้งรวมถึงพระเอกวัดศิวดลเพิ่นก็ถึงกับอึ้งคือกันเพิ่นก็บ่ทราบมาก่อนเด้อค่ะพี่น้องว่าทางด้านพี่น้ำหวานนะคะจะมาเป็นนางเอกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ได้ทราบกันพร้อมกันในมื้อคืนเอากะถือว่าสมกันเหมาะสมกันกับทางด้านพระเอกวัดศิวดลเนาะพี่น้องเนาะเอากะปังๆวันทอปังๆนะคะนั่นนะคะพี่น้องกะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ